เอา เอาไปเลย เอาไปเลย มากละ
ตาเอ๋
ห้องกีกกีกมากละ
ตาเอ๋ ตาเอ๋คือหอมแต่ว่าอาบน้ำมาเป็นบ่นี่
อาบน้ำ
สุดเอียง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล มื้อนี้พี่น้องนิลุยก็สิไปหาน้องนาริตาจังนะคะ จะไปหาลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ คือฮอดลูกสาวก็เลยสิไปหาลูกสาวเองนะคะ ลูกสาวบ่ได้มาหามื้อนี้ก็สิไปหาลูกสาว โอ้มือกองลบ <laughs> ค่ะพี่น้องก็สิไปหาลูกสาวนะคะ จะไปหาน้องนาริตาจังนะคะ เสียคุณพ่อเอาของขึ้นรถให้ เพราะว่าคุณพ่อค่าเฮ็ดเวียกยังมื้อแลงก็สิบ่ได้พาไป เพิ่นเฮ็ดน้ำงัวน้ำหยังอุ้ยรอรถก็มีแต่ขี้ตมแท้ อย่าฝ่าปิดที่ลาดสีมาเอานี่ขึ้นอยู่นี่ นี่สิเอานี่มาขึ้นอยู่ มาเอาข่อยขึ้นผีซะก่อน มึงมาถ่ายฝั่งนี้สิลูก
สิปวงไปยังคุณลุยเอ้ยสังขารนะฟองมึงเนี่ย
สิไปหาลูกสาว
พ่อกระปีกระเปียนี่ ยันใหม่ต่อเราเด้อ
จ้า
จ้าที่เลย
โอ้อย่า มันจะขึ้นรถมาได้
เบิ่งโจมให้
โอ๊ย
สิโจมขึ้น
โจมกี่แรกพี่ไม่ได้จะมาโจมดัก
ขึ้นรถ
หมอยมันดักกระเดียม
จับจับเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ โอ้คนไทยที่ไทยไกลเลยหนูเขาขึ้นรถแล้วคุณกูไทยอยู่คุณไม่น่าผมก็สั่น เอ้ย
อย่าแต่งหลายตัว
กระเทยเลย
มันนี่สะก่อน เอาหน่ะขึ้นละยางมันนี่เด้อ
มาแตง มุนอยู่บนไกล
มันนี่
ไม่ดีเลย
จะไปหาลูกสาว ฝากหอมแก้มลูกสาวอยู่บ่
เออตากเนี่ย
เอาหอมแก้มแม่มันที่หลับก็จะไปหอมแก้มลูกสาวให้
โอ้ยหอมรถหอมรถตายรถ
มา
หอมละมือนั่น นี่คือขี่อะไร
มาสิหอม
คอยไปเฮ็ดไปเฮ็ดเบียกคอย
มาสิหอม มาสิหอม
ไปไป แอบ แอบเอื้อนนะ
ไปลูกไปหาลูกสาวกันเลยนะคะ
แอบเนาะ
มามา ค่ะพี่น้องเราก็จะไปกันเลยนะคะ ไปหาลูกสาวนาริตาจังนะคะ บุกถึงบ้านเลยลูกสาวว่ามาหาก็จะไปหาลูกสาวเองนะคะ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ลูกสาวสิอารมณ์ดีบ่เนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้ลูกสาวจะอารมณ์ดีไหม ก็จะไปหานาริตะจัง ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ มาหาลูกสาว ลูกสาวว่าไปหากับมาหาลูกสาวได้มื้อนี้
กำลังอาบน้ำอยู่ลูกสาวอ่ะ
บ่ได้ไปใส่ไปไปเริ่มกับมาได้ย้ายว่าให้ไป
อุ้ยติดโควิดแล้วยี
นั่นแล้ว ออกจากหันก็คือมาได้ตอนนี้
น้ำหนักอยู่น้ำหนักหาน่ะอยู่น้ำหนักหาติดแบบเบอร์เบอร์หมองเลย
ออกจากหันกับมาได้แต่มองนี้ ย้ายไปไปใส่อยุหันก็เขียน อันลืมทายไว้เบิ่งแหมอันย้ายเขียนป้ายไว้บอกลูกเคยเขียนป้ายไว้ว่าห้ามห้ามงดเยี่ยมมาจัน
เดี๋ยว
เขียนติดไว้ออฟฟิศจัน โควิดหลายพี่น้อง
หลายอีหลี
ไปใส่กับอันตรายเดียวนี้
มาไก่เลย
เห็นตาพอ ลูกจะไปใส่
ฮะ หมาไหนคนนั่นแล้ว
คุณบงวิวัน
คนนั่นแล้วห้อยคนนั่นมาขึ้นน่ะมันตกลงไปหัน
ใครล่ะตก
อีโจ
ตกใส่ดอกไม้บ่
ตกไงหลังบึ้มลงไป
<laughs>
มันตกไงหลังบึ้มลงไปหัน อันเพิ่นอันเพิ่นอันฟงมาขึ้นนี่เพิ่นกินลาย โดดไปแต่มาเต้นหมุนไป ลงไปเกือบไม่เขาตกสาเอาหมุนเอาอยู่ใส่เราก็อยู่ข้างล่างคุณ คนอยู่ข้างล่าง
มาแล้วนะคะ ลูกสาว
เอา เอาไปเลย เอาไปเลย มากละ
ตาเอ๋
ห้องกีกกีกมากละ
ตาเอ๋ ตาเอ๋คือหอมแต่ว่าอาบน้ำมาแม่นบ่นี่
อาบน้ำใหม่ๆค่ะ
สุดอีหยังนี่ ชุดอะไรคะ
คนหูจักพ่อหูจักแม่ละเด้อซุมื้อนี้
ถึงอะถึงถึง
ผู้อื่นบ่ายมันสิอยากได้
จะถึงถึง ถึงอะถึงถึงถึงไปห้าว ไปห้าว
เดินค่ะ
ไปห้าว
เป็นไร
ไปห้าวไปรอหลังบ้าน
อันปรุ่นบานผู้ใดมาเหยียดทำไมวะนั่นบอกโจก็เรียกบอกโจมันตกไปนะหัน
ผู้ใดมาอยู่หรอ
ตก เออมันตก
มันตกไปแล้วหันเพิ่นมาผู้ใดมาเหยียดทำไมเพิ่นมุนไปบ่ซั่น มันมาดามกี้นี่ก็เรียกว่าโจมันตกไปซั่นเนาะ
เบิ่งบันเดมือใส่พ่อเพิ่นละ
ไอ้ตาไอ้ตาไอ้ตา
ต่อไปมันปลูกไว้งาม ไปจบไปเยี่ยม
เอาหมกม่วงต้นนี้เป็นหมากแล้วต้นนั้น
ว่ามันกินว่ามันกินหน่วยนี่บ่เมื่อคืน
บักม่วง บักม่วงเอิกล่องได้แพ้วนั่น
เมื่อคืนว่ามันกินอันต้นนี่บ่
อุ้ยใหญ่เข้าบิดไปกินแล้วบักม่วงเอิกล่องได้นั่นน่ะ
เอากัดไทยเฮานี่ล่ะกินน่ะ
ให้เฮาให้แล้วกิน
ให้เขาไปบิดเทิงๆผุนม่วงสามฤดูมากินม่วงเอิกล่องได้นั่นน่ะมันสุกหวานแซ่บคืออย่างนี้ นาริตะจัง
ด่ามากเหรอ
มาหาลูกสาว อัน พ่อตอมเพิ่นมา ไปบ่ได้กลับไปเนาะอยู่เนาะว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นค่าเฮ็ดน้ำม่วนน่ะ
ต้องเป็น ต้องเป็นแต่ถ่ายรูปไป เขียนเหมือนกัน
ไอ้
ถ่ายถ่ายรูปไปแล้วนะ
ไอ้ตา
อาริตะ
ไอ้ตา
อาริตะจ๊ะอาริตะจ๊ะอานิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองกระดิ่งหนึ่งติ้งหนึ่ง ใช่
อืม หัวกันไอ้ตาโอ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 จ้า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 อา อา อา
ป่านนั้นว่าสิเฒ่าซ่ากันแล้วเบิ่งเฒ่าก่อนหมู่ล่ะในนั่งรถเข็นให้หมู่อยู่นะ มันบอกผิดนะ
โควิดอันบ่ได้ไปล่ำพี่น้องก็พอดีได้อยู่นำลูก
เอาไปใส่กับบ่ได้ไปเรื่องกับบ่ได้ตะเกาไปรอเรื่อง เอาขึ้นสิมามอนมอแต่แม่ ตะเกาอ่านไปรอเรื่องบ้านนั้นยายบ่ให้ไปยายตอมดา
บ่ให้ไปแล้วผู้ใดก็บ่ให้ไปแล้วเดี๋ยวนี้
ยายมาให้ไปออกจากหันกับมาได้ตานีเหรอ
มันล็อกได้บ่นี่นาง
ได้
ล็อกใส่
เธอกับปีนทั้งข่างที่ล่ะ เออจังหลอกไปจอดมอมอก็ได้ได้อยู่
เป็นตะขางมาที่ มาหันเลย
จอดมอมอได้ได้ได้อยู่แต่ว่าปีนทั้งข่างอย่าปีนทั้งหน้านะมันสิไหลลงแพ้ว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 
มาหันเป็นตั้งหนา
เออเอาจอดไว้นี่นะ ยังตายอยู่ตัวนี้
ในปอดแล้วสมัยดำสู้กินหมดแล้ว
จ้ะ
อ่ะ
บักพริกอันน้อยๆเพิ่นเอามาฝากมื้อนั้นบักลาอยู่หั่นแบ่งมื้อให้เด้อเดี๋ยวสิแบ่งมื้อให้
อะไรอ่ะ เออไปเฮ็ดกินไหม
มันสิเน่า
มาพีก
หลายคัก
พริกสด
หนึ่ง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 
ดึงดึงดะดึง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 
อารมณ์ดีกินข้าวอิ่มนอนตื่น
ดึงดะ ดึงดึงดะ
นอนอิ่ม
ยะนี่มันหันอยากนอน ห้องกีกกีก
อาบน้ำอารมณ์ดี
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเลาะบัดนี้เพิ่นดีใจเพิ่นได้เลาะ ดึง ดึงดึง
ใส่ชุดชมพูเหมือนกันกับแม่เลย
ปฏิบัติพายกับบอไปใส่บัติพี่น้องพายอันของมาแต่เฮือน
ลูกหน่อยอย่างสิล่ะกระเป๋าหน่อยก็ฝังสะออมพาดมา
เออ แม่ลูกอ่อนหมอลำแม่ลูกอ่อนกับลูกนอนอยู่หลังเวทีตึงตึง ตึง ตึง ตึงโอ้ยบ่ต้องห่วง ลูกใหญ่ขึ้นนี่ อีหล่าเอ้ย
เป็นหมอลำคือมึงมองมา
จัก ก็สิบ่เป็นบ่พาล่ำไปอยู่ในท้องพุ่น
แต่ว่าก็มักมักห้องมักอันนี้อยู่แต่ว่าลูกละคนกับบ่พ่อแม่เป็นหมอลำทั้งสองกับบ่เป็นหมอลำเด้
ห้อง อีหนูสิเป็นนักธุรกิจสาว ซี อี โอ สาวน้อย
ซี อี โอ บัดหนูจะเป็นนักธุรกิจบ่ลูก
ซี อี โอ สาวน้อยหนูจะเป็นนักธุรกิจบริษัทนาริตะ เฮ้ยหนูจะเป็นคนเลี้ยงน้องหนูอาเจนะลูกหนูเป็นอาเจหนูต้องเลี้ยงน้องนะลูกนะ ลูกลูกอัน อัน ลูกอันน้องเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็สิว่าเนาะอีหยังคือมีแต่นาริตะสิว่าเนาะ อันนั้นก็ครีมนาริตะอันนั้นก็นาริตะ แล้วหนูล่ะ
น้องบอกว่าคันเป็นผู้ชายก็สิบ่เป็นหยังแต่ว่าคันเป็นผู้หญิงก็สิว่าอยู่
<laughs> เออ แล้วผมล่ะ แล้วผม
คันเป็นผู้ชายก็สิบ่ค่อยหัวซ่าปานใดนะ
เออเปิดโฆษณาเหรอบ่ซ่อง
เดี๋ยวเอาลงเอาลง บ่บ่ได้
อีหยังโอ้ต้นไม้บ่
สกปรก
เฮ้ย
อะไรน้อย
เฮ้ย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 
อากาศยามมื้อแลงจั่งสิออกมาย่างเล่น
เฮ้ย อีหนูชอบบ่ลูก
มันเหรอ
คุณน่ะ
อารมณ์ดีเด้เพิ่นได้มันละ
เออ
อะไรน้อยยิ้มหวาน
ที่มันอยากเลาะอะไรเรื่องเฮือนมันอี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 
มันเอาเนาะทั้งเงียน
บ่แล้วเปิดแอร์อย่างดีแต่ว่าของอีอยากไป
ต้องการไปค่ะ อะไรนะยิ้มหวาน
เอาก็ยิ้มดีนะลูกเออ
เอ้าเขาเห็น
ขั้นสั่นสมัยตะกี้กัน
แก้วก็ลองลองเห็นเขาที่ล่ะ อะไรน้อยยิ้มหวา
เนี่ยนะ
น อะไรยิ้มหวานเปิดกว้าง
คุณนะ
ถ้าเฮาคำมาเฮายังอยากไปแลนเหรียญเนาะ
สิผ้าอันสิผ้าลุงไปเบิ่งอันนั้นอยู่
หาพัดลมมาติด
มาค่ะ
มองเขาไปอันท้ายอันงับดอกงับแหม
มาค่ะ
อยู่หลังอัน ลงสีนะโกดังเขานั่น
อ๋อ
นี่เธอเพชรออกไป
ลองยื่นไปแนะนำบอก
ขยะลงหันหลายหลายบานไม้ก็ไปเหี่ยว
ที่ใส่แห
โอเคนะคะ คลิปนี้มาหาลูกสาวนะคะ มาเองนะคะ ขึ้นรถมาเองนะคะ
ขับรถมาเอง
ขับรถมาเอง ขึ้นเองขับมาเอง
ที่บอโตซอย
ตัวซอย
ถือสามขาให้
ผู้เอารถขึ้นเอารถลง
แล้วก็ถ่ายคลิปให้พร้อมบ่
เออ
น้องมา
สวัสดีค่ะมาลูกเลย
เอ้ย ใหญ่มากบ่ลูก
บายบายหน่อยลูกบายบาย เอฟ ซี หน่อยบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย ไปแล้วนะคะ